สวัสดีค่ะ
Congratulations and compliments to the player.
วันนี้นะคะอยู่กับ Pinky Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะ
8 10, 8, 9.
จะมาเล่นในนี่เขาเรียกอะไรนะบาคาร่าสายฟ้า XXXtreme นะคะ เป็นเกมใหม่เนาะ แบบมัน ต่างจากบาคาร่าปกติยังไง
Bank twice, player time.
เดี๋ยวมาดูกันนะ
No,
เริ่ม ที่แบบอ่ะลงสีอะไรลงสีน้ำเงินก่อนเลยนะคะ
stop Mira, bank twice, player 1 tie, 2 ties.
ลงสีน้ำเงินก่อนเลย
1 tie, 2 tie, 3 tie.
คือลง 100อ่ะ พี่เสีย 50 บาทเป็นค่าน้ำค่าน้ำคิด 50% นะคะแต่ว่าที่มันต่างกันตรงนี้คือเห็นไหมให้ตัวคูณเยอะขึ้นแล้วเยอะมากหลายใบมาก
Just kidding, 4 tie, 5 5 5 5 5. Enjoy your game.
ถ้าตัวคูณออกฝั่งพี่ พี่ก็ได้ไปอะอย่างอันนี้ออกอีกฝั่ง แต่ว่าไม้นี้น้องได้นะคะ
Ace for player, 5 for players, 8 over 5.
ตัวคูณฝั่งนู้นก็จะไม่มีผลนะคะ เราก็เสียเท่าเดิม
Congratulations and compliments to the player. Nice playing time.
หรือว่าถ้าเราได้คูณเราก็จะได้คูณเพิ่มนะคะ เรา
Cheers for you.
ไม่ได้เล่นยากเลย <laughs> มาเสมอนะ เสมอได้เพิ่มมา 2.85 นะ เอา 2.85 สมมุติได้คูณ 2 แล้วออกเสมอ
Bank once, 5 and 4 tie, cheers for you.
เอา 2.85 คูณ 2 นะคะ อ่ะ ประมาณเอาเองคิดเอาเองละกันนะคะ
Close, close, player down, 8 for cards.
<laughs> คิดคำนวณไม่ เก่งดูตัวเลขที่เขาโชว์ที่หน้าจอได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วันนี้ทุนมาประมาณ 4,000 3-4,000 เนาะทุกคน
Enjoy game.
เดี๋ยวขอบวกสัก11,000ก็พอแล้ววันนี้ อ่ะ 5 แต้มฝั่งนู้น
5 for the player, 1 for the player, bonus, 5 and 4 cards.
เรียบร้อยนี่นะ ตัวคูณมาอย่างนี้เลย คูณ 5 มาอย่างนี้เลย โอเค สวยงามเห็นไหมคะ คูณ 5 ได้แบบนี้เลย
Compliments
คูณจุกๆไปเลยนะ
to
ค่าน้ำแพงก็จริงนะคะ แต่ว่าใครที่มีเงินนะ แนะนำเป็นเกมนี้เลย บวกง่ายมาก ใช้เวลาเล่นแป๊บเดียวก็บวกได้เลยนะ แบบเน้นบวกเยอะก็ลงเยอะนะคะ
Bank twice,
ทุกคนเราเน้นตัวคูณอยู่แล้วเนาะ สายนี้เนาะ คนที่เล่นบาคาร่าสายฟ้าเขาจะรู้ดีเนาะ ใครเล่นไม่เป็นก็ดูไว้นะคะ พี่ลงคู่ลงเสมอไว้ด้วยเนาะ เพราะเวลามันทบอะ
This closes from playing
คือแบบ มันคูณเยอะอะ มันคูณหลายต่อเนาะพี่เนาะ ใครสนใจนะคะ ลิงก์อยู่ใต้โปรไฟล์นะคะ หรือ @PK69 ได้เลยนะ
Enjoy game.
อ่ะ ยังไง
4 for the player, 2 double, double draw,
น้ำเงินน้ำเงินมาไหม 7 แต้มสวยงามคูณ
7 of diamonds
5 มาอีกแล้ว อุ้ยเสมอไปนะ
4
คะ
diamonds, 5 for 2, 10 times,
เสมอเป็นอันนี้เลย เห็น ไหม
8 plus 28, 4 5 of players.
2,000 ง่ายๆไหมทุกคนแป๊บเดียว จาก 3-4,000 ขึ้นมา 7,000 แล้ว
Congratulations and compliments to the winner.
อ่ะ เดี๋ยว ต่อกันเลยนะคะ
Enjoy game.
ไม้นี้น้องขอไปไหนดี น้ำแดงแล้วกัน ไปน้ำแดงแล้วกัน <laughs> ไม่แดงนะ แดงก็แดงเลย ไม่ใช่น้ำแดงนะทุกคน น้องจะลงเบาๆนะคะ พอได้กำไรนิดหน่อยเนาะ น้องจะเน้นไม้ที่มีตัวคูณ
Five closes from betting hours, 5
เนาะ มาต่อเลยนะคะ ตานี้มากี่ใบเอ่ย
4 cards.
มาต้อง6ใบเห็นไหมมีคูณ8คูณ10 มันจะเยอะกว่าบาคาร่า สายฟ้าปกติเห็นไหมคะทุกคน
Enjoy your game, good luck.
ใครไม่เคยเล่นบาคาร่าสายฟ้าปกติก็มาลองเล่นได้ อ่ะคู่มาเห็นไหมที่น้องติดคู่ไว้
Bank for player, 5 to 10, 5 to 4 5, bank 8, 5 to
2 ฝั่ง เพราะว่าคู่ตรงนี้อ่ะ
8, 9, 8, 2, 5, 5, 8, 2, compliments Congratulations for all of a nice betting time.
มันคุ้ม อะค่ะพี่ มาต่อกันเลย ยังไงดี
Cheers for you.
ไปแดงต่อนะ ขอย้ำที่แดง
Bank twice, player twice, 4 1 and 1 players.
ต่อนะคะพี่ขอย้ำที่แดงต่อเลย
Cheers for you.
น้องลงอ่ะ เห็นไหม650 50 750 ค่าน้ำอีก375เป็น 1,125 นะคะ
Let's close the running and
ถ้าตัวคูณไม่ลงเราก็จะดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าน้องมั่นใจเลยเกมนี้ ขนาดลงเสมอเรายังได้ 2-3 พันเลย เรา ก็บวกมาแหละ
Enjoy your game.
เท่าไหร่ มาคิดดู อ่ะ 10 5 โอ้ย 5 เสมอไหมเนี่ยเสมออีก
5 for player, 5 for bank, X2 for player, X2 for bank.
ไหม 1 สวยงามค่ะ ตัวคูณเข้ามาอีกแล้วทุกคน คูณ 3 เข้า
Congratulations and compliments
เนี่ยบอกแล้วเล่นง่ายมากทุกคน
Enjoy. Betting time is running.
ตัวคูณแบบออกแทบทุกตานะ
You can place your bets.
เพราะว่าเขา เปิดไพ่ตัวคูณเยอะ
Check the list of players
มันเลย ทำให้แบบ
time playing once, one time.
ตัวคูณอะเรามีสิทธิ์ได้
Three rounds lottery for
ทุกตา จริงๆทุกคนลองมาตามกันดูนะ
wins players.
ใครหาห้องเกมไม่เจอนะคะ ทักถามแอดมินได้เลยนะ @PK69 นะคะ หรือว่าลิงก์ใต้ description นะ ฝากกดกระดิ่งนะคะพี่แล้วกด
Let's close the team now. Betting time is running.
ติดตามช่อง Subscribe ช่อง
Next for next please.
แล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะ คะ
Enjoy your game.
มาต่อกันเลยนะ
5 for player, 5 for bank, 5 euro.
5 แต้มมา เรียบร้อยอีกแล้วเห็นไหม
Play wins 5 bets.
ถ้าเห็นไหมคะพี่ตาเนี้ย เราอะไม่ ได้คูณเราก็
Congratulations and compliments. I will complete your task
บวกมาแค่ แบบไม่กี่ร้อยอะทุก คน
time is running.
แต่ว่าเราบอกแล้วเราเน้นตัวคูณ ถ้าตัว คูณเข้า
Here's your player, don't forget about it.
พี่ก็ดูกันละอ่านละกันนะ จากตอนแรก 3-4 พันใช่ไหม ตอนนี้ขึ้นมาแบบ
Welcome on table, thank you for joining us.
8,000 แล้ว ก็ถ้าเกมมีปัญหาหรืออะไรงี้ก็ทักถามแอดมินได้เลย แต่ส่วนมากเกมค่ายนี้นะ ค่าย Evolution เนี้ย เขาเสถียรนะคะพี่
Let's have cards.
มีปัญหาสอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ฝาก ถอนได้จริงนะ
Enjoy your game.
เกมนี้คือเขาถอนกันเป็นล้านนะคะพี่ อันนี้น้องมาให้เล่นให้ดูเองจากหลักพันเป็นหลัก
2 for player,
หมื่นนะ เล่นเบาๆ
welcome 8 over 10.
สวยงามค่ะ มาอีกแล้วที่แดงนะ
Congratulations and compliments to 5 minutes.
ต่อไปน่าจะน้ำเงินนะคะทุกคน ต่อไปน่าจะน้ำเงิน
Betting time is running. You can place your bets.
เนาะ ไปกันต่อเลยนะปกติน้องอ่ะจะมีไลฟ์
Check the receipt, please.
สดแบบ
Bank your time, play once and one first time.
เอาต่อแดงละกัน <laughs> ปกติน้องจะมีไลฟ์สดใน TikTok นะคะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ก็มาไลฟ์ใน YouTube บ้างนะ ฝากกดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะคะ Subscribe ช่องพูดคุยคอม เมนต์กันได้นะ
Let's close the running.
ใครสนใจลิงก์ข้างล่างได้เลยนะ
Playing next for please.
แบบเผื่อใครจะเป็นแนวทางนะ อยากดูเกมใหม่ๆนะ เกมบาคาร่าทั้ง หลายนะเว็บน้อง
Enjoy your game.
คืออัปเดตเร็วมาก เร็วจริง บาคาร่าสล็อตคืออัปเดตตลอด เป็นเว็บใหม่แต่ว่าดีมาก
3 for player, 4 for bank, 3 for bank, X for player, it's 4x 4 x for bank.
<laughs> คู่ใหม่อีกแล้วทุกคน คู่มา อุ๊ย โอ้โห ฝั่ง นู้นคูณ 3 แต่ว่ายังดีเราได้คู่นะยังแบบ
Play wins on the lottery Congratulations and compliments
เห็นไหมติดไว้2ฝั่ง เราก็จะแบบได้ ไม่ต้องลบเต็มไง
Betting time.
เรายังแบบยัง เหลือเงินไว้ให้เราบ้างนิดนึง
Place your bets, please,
ลบไปนิดเดียว มาขอบไปที่น้ำเงินต่อนะคะ เอ้ย หรือไปน้ำแดงดี ไปน้ำแดงดีกว่า น้องคิดว่านะ น่าจะปิงปองยาวๆนะคะ น้ำเงินแดง น้ำเงินแดงอะไรเงี้ย ปิงปองคือแบบ1 สับ 1นะคะ
Let's close the turn running. Now is
งงไหม 1 สับ 1 คืออะไร คือน้ำเงิน1แดง1น้ำเงิน1แดง1ไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าไพ่เขาจะตัดเนาะ
Enjoy your game.
8มายังไง อุ้ย8เหมือนกัน ป๊อกไหม ป๊อกเรียบร้อย
7 for player, 8 for the banker, banker wins 8 over 7.
ค่ะ 8 มา ถือว่าเรากินไปเรื่อยๆนะคะขอให้ถูกทุกไม้ถูกเยอะๆก็พอเกมนี้
Congratulations and compliments for winners. Betting time is running. You can place your bets.
มาขอไปที่น้ำเงินต่อไม้ไหนมั่นใจพี่ลงไปได้เลยนะ
Check statistic. Banker win.
มั่นใจว่าตัวคูณมา
It's time playing cards, Curious for you.
แน่ถูกแน่ๆ พี่ลงไปเลยนะ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ น้องขอต่อเลยที่น้ำเงินนะคะพี่ ใครอยากตามนะ มีกลุ่มให้ตาม มีกลุ่มให้สวนนะคะ ฝาก ขั้นต่ำ 100นะ
Let's close the remaining
100 นี้เราไม่ได้เอาไปไหนนะ แบบไม่ใช่เสีย100แล้วเข้ากลุ่มนะ100ก็คือพี่เติมเครดิตเข้ามาเล่นปกติ เนี่ยแหละแต่ว่าน้องให้กลุ่มฟรีไปด้วยเนาะ
Enjoy the game.
ยังไง โอ้ย3แต้ม
3 for the player, 1 for the banker, 3 double draw.
ฝั่งนู้น1 แต้มนะคะ 6แต้มสวยงามค่ะ บอกแล้วเรากินไป เรื่อยๆนะ
Banker wins 6 8.
เดี๋ยวต่อไปไปที่แดงกันนะคะ ไปที่แดงกันไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตัดไม้ไหนเนาะ
Congratulations and compliments for the winners.
อ่ะ ตอนนี้มันท้ายสำรับแล้วเขาเลยดึงคู่ออกเนาะ
Betting time.
ไม่งงกันใช่ไหมทุกคนพอท้าย
Bank compliance player 3 times use 30 players
สำรับแล้วแบบเขา ชอบปิดลงคู่อะ น้องเดี๋ยวน้องเพิ่มเงินไป สักตานี้รวมเป็น800กับอีก400เป็น1,200เนาะ มาที่แดง
Let's close the remaining round 4 cards 5, 6, 7 clubs.
ยังไงดี 1 2 3 4 4 ใบ โอ้โห มี4ใบเอง ยัง ไงดีน้ำเงิน
Enjoy game.
น้ำเงินกับแดง แดงเถอะ 5แต้ม
5 for player,
6 แต้ม
6 for the banker, 2 for the player.
กงกงไปโลกบอร์ดไป เรียบร้อยค่ะ
Banker wins 6 over 5.
ไปที่แดงเลย
1, 2
เห็นไหม เรากินไปเรื่อยๆก็ได้บวกทีละนิดทีละหน่อยนะทุกคน
Banker test open and compliments for you.
เพราะ ว่าเขาไพ่มันง่ายเนาะ
Congratulations for betting
เดี๋ยวน้องขอย้ายไปที่น้ำเงินต่อนะคะ ขอ ย้ายไปที่น้ำเงิน
Betting time is running, place your bets please.
ต่อเลยนะ
Check statistic.
ตามสวนได้นะคะ เดี๋ยวมีกลุ่มให้ตามให้สวนนะ พูดคุยกันในกลุ่มได้นะ ใครที่เข้ากลุ่มมาแล้วก็พิมพ์หาพิงกี้ได้นะ <laughs>
Let's close the remaining round 6 playing cards 10 x
มาต่อกันเลยที่น้ำเงินนะ ตอนนี้มา6 ใบเลยนะ
clubs.
เห็นไหมมีถึงคูณ10โอ้โหแล้วคูณ3กับคูณ5อย่าง เยอะ
Enjoy game.
บางตาก็คูณ2คูณ4คูณ3เยอะแยะไปหมดเลยไพ่ตัวคูณ ป๊อก 8
Ace for the player, 2 for the banker, wins 8 over 2.
เรียบร้อยกินอีกแล้ว กินนิ่มๆเลยทุกคน
Congratulations and compliments to play winners. Betting time.
เราไปกันเรื่อยๆ เดี๋ยวไปที่ไหน ไปแดงต่อละกัน ไปแดงต่อ เห็นไหมปิงปองยาวมาก ถ้าเขาไพ่นิ่งอย่างเงี้ยพี่ลงไปได้เลยนะ
Betting time, please.
อัดไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันโหก่อนหน้านี้ตัวคูณออกเยอะมาก พิงกี้มาช้าไปหน่อย แบบไม่เป็นไรนะคะ เราบอกแล้วทุน 3-4 พันเราก็นั่งเล่น
Let's close the remaining round 6 cards.
เรายังเท่า ก่อนหน้านี้นิดนึง อาจจะเล่น 7,000 มาสักพักแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร น้องมั่นใจมากว่าแบบเราต้องบวกหมื่นขึ้นแน่นอน
Enjoy game.
อุ้ยคูณ2ไปฝั่งนู้นแล้วทุกคน
1 for player, Jack of spades with 2 of spades for player.
ยังไงดี อุ้ย 7 แต้ม ขอได้ ไหมคะไม้นี้
7 for the banker, 2 for player, banker wins 7 over 9.
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยเห็นไหม
Congratulations and compliments for winners.
เรื่อยๆเลยทุกคนเรื่อยๆกันเลย
Enjoy, betting time is running.
ต่อไปน้องขอไปที่น้ำเงินต่อนะคะ เราปิงปองกันไปยาวๆ เลยเนาะจนกว่ามันจะตัดเนาะ
It's for you.
เราอย่าไปตัดเขาเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเจ็บใจเล่นเนาะ ใครอยากเล่นตามนะคะ มีกลุ่มน้ำเล่นให้นะ ใครสนใจสมัครลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะ อยู่ใต้ description เลยหรือ @pk69 ไปได้เลยนะ
Let's close the remaining round 6 cards, 10 x 7 of
โอเค มา2 4 6 6ใบอีกแล้ว6ใบอีกแล้ว
Enjoy game.
ขอตัวคูณหนักๆ ไม่มียังไม่ใช่ ตานี่คือดูตัวคูณอย่างเดียวเลยนะ
5 to play, 3 to bank, X to play, X to bank.
<laughs> ตัวคูณไม่พอต้องชนะด้วยนะทุกคน โอ้โห เรียบร้อย
Plus 1 Baccarat
0 ต่อ 1 เอ้ย 0 ต่อ 1 มีโปรโมชั่นนะคะ
Compliments of winners. Bid and 8, 1 9,
0110 ไม่ว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะคะไปรับโบนัสกันด้วยนะ
Compliments.
โปรโมชั่นนี้นะ ทักถามแอดมินได้เลย แคปจอถามแอดมินได้เลย หรือให้แอดมินเข้าเช็คได้เลยนะทุกคน โปรโมชั่นเยอะจริงๆ ขายได้เยอะจริงๆ โปรโมชั่นบาคาร่าเนี่ย <laughs> ต่อไป ต่อไป ขอย้ำแดงต่อเลยนะ แดงไหลมาขนาดนี้ละ
It's 10x with
ตัวคูณต้องมาแล้วแหละ ตัวคูณต้องมาแล้วแหละ หลักหมื่นเราอะหลักหมื่นเรา
Enjoy game.
ยังไง 9 แต้ม อุ้ยคูณ2มาทุกคน อุ้ยโอ้โหฝั่งนู้นคูณ10เป็นไงล่ะ ตัวคูณคูณ57รับมา
Compliments of
6,700นี่ไงบวกหมื่นแล้วทุกคน บวกหมื่นแล้วเราก็พักก่อน เดี๋ยวพิงกี้ขออนุญาตไปถอนก่อนนะคะ ใครอยากเล่นตามเล่นสวนนะคะ ลิงก์อยู่ใต้ description ได้เลยนะ หรือ @PK69 นะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดหัว กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ